วาเรนมาออทัวร์เลยขอหนึ่งศพหนึ่งธง
ขอหนึ่งศพหนึ่งธง เป้งนี่ขอหนึ่งธง มึงซ้ำศพเขากูขอหนึ่งธงไม่ใช่โอ้โหมึงไม่ปักธงให้กูอ่ะ นี่เออหัวเราะใส่วาเลนเหรอ หัวเราะใส่วาเลนเหรอหัวเราะใส่วาเลนเหรอนี่วาเลนได้วาไวเล่นในมือถือโคตรตึงอะจริงพูดเลย ตึงจ้าเล่นในมือถือด้วยอ่ะ ไหนวะ มาดิ เฮ้ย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  นี่เหี้ยปักธงไปดิ
Triple kill.
โคตรตึงเล่นในมือถือด้วยนะเนี่ยเหี้ยจริง หัวเราะเหรอ นี่หัวเราะใส่หน้าเหรอปักไอ้เขียวอีกแล้วโอ้โห
มาไงไอ้ข่าว
อ่าอีกหนึ่งหัว
Double kill.
อืมอ่ากับใครครับเนี่ยหนึ่งศพหนึ่งธงครับขอนะครับ เฮ้ยเอ้ยน้องน้องน้องอย่าแบบดับอาชีพวาเลนเฮ้ยวาเลนยิงเขาหัวไม่ตาย
Double kill.
ขออีกหนึ่งธงวาเลนวาเลน เออฮะ
Triple kill.
วาเลนขออีกหนึ่งธง ปักธงไปดิ ไอ้เหี้ยสามหัว สามหัวสามธง นี่สามหัวสามธง วาเลนจับสองคนแล้วแบบ มันไส้เลยอ่ะแบบดูดิ นี่
Quadra kill.
ขอโกโก้จะเลื้อน ขอหนึ่งธงวาเลน วาเลนไม่ปักธงให้กูอ่ะเอ้าเฮ้ย วาเลนแล้วเปิดโคโนใส่เฮ้ย เฮ้ย
Dominating.
ธงมาครับวาเลน วาเลนสองควงสองกระบอกแล้วมึงไม่ปักธงให้พี่อะน้อง นี่ บอกขอพันยามันเป็นนักสู้ไอ้เขียวมันเป็นนักซิ่ง
ไอ้ขาว
เอาดิเอาดิ เป้ง หนึ่งธง ด่วน นี่แอคเลยวาเลนกู